เชิญค่ะ
Omakase คือการที่เชฟทำอาหารเสิร์ฟโดยลูกค้าไม่ต้องเลือกเมนู และเชฟที่เข้าใจลูกค้าเป็นอย่างดี ก็รู้ว่าจะเสิร์ฟอะไรให้กับสาววัยทำงานที่กลัวการตรวจภายใน ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่สะดวกกว่าเดิม สาวๆ สบายใจได้ หรือคู่สามีภรรยาที่ต้องการมีบุตร การเตรียมความพร้อมและตรวจยีนก่อนตั้งครรภ์จึงเป็นเมนูที่โดนใจพวกเขา สำหรับหนุ่มนักกีฬา เมนูที่จะทำให้เขายิ้มและมั่นใจได้คือ การตรวจความฟิตแบบนักกีฬาอาชีพ ด้วยเครื่อง วี โอ ทู Max Total Health Solution ของ Samitivej ยังมีโปรแกรมที่จำเพาะเจาะจงอีกมาก ที่เชฟ เอ่ม หมอจะเลือกโปรแกรมที่ดีที่สุดให้แต่ละท่าน Samitivej Total Health Solution Choose the best for you Samitivej.